วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม นี่คือตลาดวันศุกร์นะครับผมตลาดพระนะครับ ที่วัดพรหมาสนะครับผม วัดพรหมาสจังหวัดลพบุรีนะครับก็จะเป็นตลาดพระนะครับ พี่ครับตลาดอันนี้มีวันไหนบ้างอะครับ
วันนี้มีวันอังคารกับศุกร์กับวันอาทิตย์
มี วันอังคารศุกร์แล้วก็อาทิตย์ก็อัน
แต่วันศุกร์
ตลาดอันนี้มีมานานยังครับ
โอ้น่าจะหลายเป็น10 ปี 10-20 ปีแล้วมั้ง
10 ปีแล้วก็คือจะเป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมครับผม
ถ้าวันศุกร์อ่ะคนจะเยอะอย่างนี้ตลอดเลยครับ
ตลาดเริ่มประมาณกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
เขามากันตั้งแต่ประมาณตี 3ตี 4แหละ
อ๋อ
ประมาณนี้ก็ตลาดก็จะเริ่มวายแล้วประมาณ10 โมงไปเริ่มวายแล้ว
10 โมงเริ่มวายครับผม
เอามากันไวหน่อยมาแต่เช้า
โอเคครับพี่ขอบคุณครับเพิ่งเคยมาครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ นี่นะครับบรรยากาศตลาดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็10 โมงประมาณนี้นะครับ เขาบอกมีเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วก็เริ่มแต่ตี 4ถ้าใครที่สนใจนะครับเรื่องพระก็ประมาณนี้ได้เลยขอบคุณมากครับพี่ ครับนี่นะครับอันนี้รับตัดสาย ห้อยคอ นะครับ พระส่วนใหญ่เลย ครับ เนี่ยพระมีหลายแบบ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ พระปิดตา <laughs> เออ
นี่ดูยากหน่อยนะดู
นี่ครับ ดีครับเอาไปลงช่องด้วยนะครับเนี่ย ครับ อากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บรรยากาศนะครับโต๊ะเซียนพระนะครับผมตลาดพระต่างๆนะครับ นี่ครับ เป็นกระจาดเลยนะครับ ประคำนะครับ
ที่ไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วแต่คนจะชอบทางไหน
นี่สวยสวยสวย นี่สวย อ๋อ
เหมาเลย
<laughs> สวยดีครับแปลกดี นี่นะครับแปลกดีครับ
มา
ชอบ
เหมาเลย
ราคายังไงอะครับเนี่ย
เหมา มา15,000
เหมามา15,000โอ้ โหแต่สวยจริงครับขอจับหน่อยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15,000 <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ โห100 20 บาท10 บาทนะครับนี่ วางไม่มีราคาเลย โห
แต่ดีได้
ตาดีได้ตาร้ายเสียใช่ไหม
เขาเช็คกันหมดแล้ว
ใช่เขาเช็คมาหมดแล้ว
ถึงมามันถึงมาอยู่ตรงนี้ราคานี้ไง
ผ่าน ผ่าน ผ่านมาเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
เออใช่
อืม แล้วราคาตึงราคาตึงทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันก็ไป จำไว้แค่นี้ว่าเนี่ย คือมึงไปอยู่ในดงอะไร
อืม แต่ถ้ายิ่งเจอเท่ากับค่อยๆยิ่ง
เรียนรู้
อ่า
ก็พูดง่ายว่า ถ้ามึงไม่เข้าป่าช้ามึงจะรู้ไหม
อ่า
นะ ถ้ามึงไม่เข้าป่าช้ามึงจะรู้ไหม
ใช่ ไม่รู้
หรือว่าแตะไม่ลงแต่ไม่ใช่แต่ไม่ถูก
อ่า
แต่ไม่ถูกเลยต้อง ถ้าจะนั่นจริงๆมันต้องเข้า
<laughs>
ให้ถึงก่อน
อ่า
เหมือนกับมึงไปทำไอ้ธุรกิจนั่นน่ะถามว่ามึงผลตอบแทนเป็นยังไงอะไรยังไงแค่นั้นยังไงต้องทำยังไงเงี้ย
อืม
ไม่รู้มึงก็โดนลวงตา
อืม
ผมบอกแล้วก่อนเนี่ยมีผู้ชายเล่นอย่างเดียวเดี๋ยวนี้แล้วกลายเป็นผู้หญิงเล่น มี
ไม่ใช่พ่อชาวต่างชาติเล่นด้วยดิ
เขาก็เล่นไงก็เพราะถามว่ามันเป็นวัตถุโบราณไอ้เบียร์
อืม
เป็นของที่ พิสูจน์ไม่ได้ ใช่ไหม
อืม
มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้